บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 12 นะครับมกราคม 67 ในมาชิกซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกก็สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมในมาชิกก็ลุ้นเหนื่อยลุ้นปังกันทุกวันสลับแนวทางฮานอยเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางในมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะก็ตามกันต่อวันนี้ในมาชิกนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปังๆจากบ่าวทีนะครับก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมนะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็มีทั้งแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะลาวพัฒนาผมนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ในสูตรชุดเจาะในเจาะ2งวดติดแล้วนะสำหรับลาวพัฒนาผมห้ามพลาดนะในชุดเจาะในเจาะ2งวดติดแล้วก็สายด่วนนี่ก็โหนะสายด่วนนี่เข้าทุกครั้งนะแต่ว่า3ตัวนี่หลุดอย่าง1แต้มนะครับสายด่วนห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้นะครับ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปไลฟ์สดให้เหมือนเดิมนะสำหรับในทางสายด่วนนะครับเนาะจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับผมอ่ะนะครับอ่ะมาดู คำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลในสมาชิกว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะทางช่องเพียงสื่อกลางนะการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้ในสมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะสมาชิกนะครับ สำหรับใครจะเข้าบ้านนะไปลุ้นเฮงลุ้นปังกันในบ้านนะครับซึ่งวันนี้ก็ ส่งแนวทางธูปไข่เข้าไปในบ้านด้วยนะวันนี้จันทร์พุธศุกร์นะวันศุกร์ผมก็จุดแนวทางเลขธูปเหมือนเดิมนะสมาชิกใครที่ชอบแนวทางฮานอยหรือแนวทางต่างประเทศเนี่ย ทัก AT789 เข้าไปในบ้านได้เลยนะเข้าไปชมแนวทางธูปไข่ได้เลยนะสมาชิกนะครับเนาะซึ่ง ต่างประเทศนี่ปังไม่ไหวเหมือนกันนะสำหรับแนวทางธูปไข่นะครับ <coughs> มาดูเมื่อวานเลยนะสมาชิกนะครับอันนี้คือฮานอยเมื่อวานนะครับสำหรับ วันที่ 11นะผมให้3กับ4นะเป็นมัดรวมนะสมาชิกสรุปผลเทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อนะครับ นานนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยในสมาชิกสลับฮานอยผมนะครับสำหรับ เมื่อวานนะครับหลังจากวันก่อน เจาะ3ตัวรอบปกติเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหนะครับเหนื่อยเลยเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะนอยกิจนะครับเนาะ15273ดูกระชาติก่อนนะครับเนาะ กาชาติเมื่อวานนี่98354นะกาชาติเมื่อวาน983นะครับ98354นะครับมีไหมนะครับผมให้3กับ4นะครับ983ก็ไม่เจาะอีกนะครับ นะครับไม่ได้จับ54เนาะนะครับจับ34เมื่อวานนะครับเนาะ นะครับ83ก็ไม่จบอ่ะนะครับ15273นะนะครับ15273 15273นะ637เนาะนะครับสามมาในหลักหน่วยนะเมื่อวานเลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ3มาในหลักหน่วยและ152 152ไม่ลงนะครับ เมื่อวานนี้เหนื่อยเลยสลับในทางผมนะจุกเลยนะครับเมื่อวานนี้อ่ะนะครับ พิเศษนะครับเนาะ86259นะ3กับ4ไม่ลงนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็ปกตินะครับ285แล้วก็85อีกนะสมาชิกนะครับ3กับ4ไม่ลงอีกนะครับ VIP ทำ62221นั่นนะครับ นะครับ62221 3กับ4ไม่ลงอีกนะสมาชิกดูดินะครับ เอายอมเลยเมื่อวานในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ให้เบิ้ลไว้33 44นะครับมา22ในสมาชิกอ่ะเมื่อวานก็ทำเต็มที่และสลับนะครับเมื่อวานนะครับ เจ็บเลยเมื่อวานในสมาชิกหลังจากวันก่อนรอบปกติมา3ตัวนี่เมื่อวานนี้เรียบร้อยนะครับฮานอยผม น่าตีมากเลยนะครับอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่และสลับเมื่อวานวันนี้ตามกันต่อเนาะสมาชิกเป็นสุขเป็นทางเด้อนะครับเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อเนาะ สำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะแต่แนวทางผมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะอ่ะ มาดูกันเลยนะครับสำหรับ ในรอบวันศุกร์นี้นะสมาชิกนะครับ ขอลงรายละเอียดเนาะนะตัวเลขเลยนะครับฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย วันนี้นะครับวันที่12เด้อวันนี้12แล้วนะสมาชิก 12/1/67 นะครับเสาร์ที่นี้ห้ามพลาดนะเดี๋ยวผมจะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย เสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดนะครับสำหรับ ใกล้ๆวันที่ผมจะส่งเม็ดเดียวเข้าไปในบ้านนะสำหรับชุดเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะสมาชิกนะเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆวันก่อนนะครับเนาะเสาร์ อาทิตย์นี้จะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้รัฐบาลไทยว่าจะ เสริมตัวไหนเด่นตัวไหนหรือเปล่านะครับรัฐบาลไทยนะครับเด่นนะ เด่นนะครับผมให้ตัวนี้นะวันนี้โอ้โห0กับ1นะนานนะครับ0กับ1นะงวดนี้นะสมาชิก นะครับชื่นชอบไหมชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับ0กับ1ในแนวทาง0ไม่ลงนานแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ตามไปด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ จับคู่เด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด้อ2ตัวเด่น2ตัวนะครับอ่ะ0 5นะนะครับ0 6แล้วก็0 7นะสมาชิกแล้วก็1 2นะ1 3 1 4นะอันนี้ผมให้ระวังเบิ้ลไว้นะครับ0 0กับ1 1นะครับในทางเบิ้ลหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะครับอ่ะเก็บปากกาสีแดงก่อนนะสมาชิกแต่ร่มๆเด้อนะครับขอบคุณข้อความทุกข้อความนะสมาชิกเดี๋ยวผมจะไล่ทยอยตอบนะครับสำหรับข้อความไหนที่ยังไม่ได้ตอบหรือตอบช้าขออภัยที่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันแต่ก็จะพยายามไล่ตอบนะครับ มาดูตัวเน้นผมเลยนะสมาชิกนะครับ 0กับ1จับคู่ได้เลยนะสมาชิก0กับ1นี่จับคู่ได้เลยนะครับ 01 00จับคู่ได้เลยนะครับตัวที่จะลงมานานๆจะได้จับในตัวเด่น01นะครับแล้วก็05 06 07 12 13แล้วก็14นะดูตัวเน้นผมเลยยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับ ขอให้ลงตัวเน้นเด้อวันนี้ขอให้1ลงกับ0นะวันนี้นะครับ นี่เลยนะพี่ไม่ใช่ระวัง9นะครับ อันนี้คือสลับในทางเบิ้ลนะสมาชิกนะครับเนาะ9มีชุดเดียว6มีชุดเดียวนะครับ เพื่อเขาตีลังกามาในสมาชิกนะครับขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวโอ้สุดท้ายมาในลิ้นผ่านเลยนะครับเนาะขอโชคดีกันนะแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ3ตัวเด่นเนอะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับอ่ะ6 0 7นะแล้วก็2 1 3นะแล้วก็3 1 4นะนี่ครับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะพอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ 12นะครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ผมให้0กับ1 1กับ0นะครับแล้วก็2ตัวเด่นก็มี0 5 0 6 0 7 1 2 1 3แล้วก็1 4ผมเน้นให้6 0 6กับ1 4นะระวัง9ในช่วงนี้นะวันนี้ให้ระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับในรอบวันศุกร์ด้วยแล้วก็แนวทางพี่น้องลง นะครับดูดิว่าเบิ้ลจะลงไหมนะครับถ้าเบิ้ลลงนี่ไม่แน่ไปถึงเราพัฒนาเลยต้องมาลุ้นกันหน้าไลฟ์สดนะแล้วก็3ตัวเด่นก็มี6 0 7แล้วก็2 1 3แล้วก็3 1 4นะครับก็จะประมาณนี้แนวทางผมยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเลยนะมาชิกวันนี้จะได้ปั๊วปั๊วปังปังกันต่อนะครับก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกแนวทางเนาะ เย็นนี้อย่าลืมนะครับสายด่วนเราพัฒนานะ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนี่มาชิกจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับใครจะเข้าบ้านทัก ID Line AT77 ไปการเข้าไปในบ้านได้เลยเด้อนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็คู่สุดท้ายรัฐบาลไทยเสาร์อาทิตย์นี้จะเต็มแน่นอนนะครับเมล็ดเดียวนะครับเดี๋ยววันที่16ตอนเช้าผมจะส่งเมล็ดเดียวเข้าไปในบ้าน นะครับซึ่งเจาะมา2งวดติดแล้วสลับเมล็ดเดียวรัฐบาลไทยผมห้ามพลาดเด็ดขาดเฮลั่นแน่นะครับงวดนี้เนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกไว้เจอกับผมคลิปต่อไปช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมโชคดีทุกคนขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the